สวัสดีครับร้านดอนยายหอมแทรคเตอร์นะครับ วันนี้จะมาส่งมอบรถ เอส เค หกสิบ แปด คันนี้กัน คันนี้จะส่งไปทางราชบุรีนะครับ รถบอดี้สวยนะครับ ช่วงล่างเต็ม โซ่ใหม่ใบใหม่ บุ้งกี่ใหม่ มาดูภายในกันนะครับ ภายในรื้อล้างเช็คระบบแอร์ทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ชื่อเปิดแอร์นะครับ อืม แอร์เย็น มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เป็นเครื่องยันมาสี่สูบครับ สี่ เอ็น วี เก้าสี่ ของเหลวกรองต่างๆเราเปลี่ยนถ่ายให้หมดนะครับ ดูแผง control กันนะครับ แผลแห้งครับ เดิมๆ นี่เป็นด้านแผงแอร์นะครับ นี่ล็อกได้ปกตินะครับ เครื่องยนต์ก็ล็อกได้ปกตินะครับ ประตูก็ล็อกได้นะครับ เรามา test ระบบเบื้องต้นคันนี้กันนะครับ boom arm เร็วดีครับ คันนี้ให้ช่างเช็คปรับ pressure ไว้อยู่ที่ประมาณสามร้อยนะครับ ไวดีครับ นี่เดินกระต่ายนะครับ ฉีกเดี๋ยวดีครับ เครื่องดี ปั๊มแรงดีนะครับ สวิงเบรกดีครับ นิ่มดี ไม่ดัง กดตัวแรงดีนะครับ แต่ไฟใบปัดน้ำฝนใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ คันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ที่ร้านยังมี เอส เค หกสิบ แปด ให้เลือกอีก สอง คันนะครับ พี ซี ห้าสิบหก เจ็ด อีก หนึ่ง คันครับ รุ่นอื่นๆ สาม ตันถึง สิบสอง ตันก็ยังมีให้เลือกนะครับ ร้านเราเปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น จี พี เอส ห้างหุ้นส่วนจำกัด ดอนยายหอมแทรคเตอร์ ขอบคุณครับ